สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแรกของเดือนเมษายนแสนร้อนนะคะ สวัสดีวันที่ดีที่สุดวันเริ่มต้นสิ่งดีๆของเดือนเมษายนนะคะ เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการนางฟ้าขอให้คุณผู้ฟังใจเย็นๆใจร่มๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ และนางฟ้าด้วยก็อยากรู้ว่าจะมีสิ่งดีๆไหมตลอดเดือนเมษายนนะคะค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนเมษายนของคุณคือเรื่องอะไร เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนเมษายนของคุณคือเรื่องอะไรไพ่บอกทีนะคะ สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุ่มนะคะ สักครู่นะคะ ใบแรกที่สุด The Best The Empress เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนเมษายนของคุณล่ะคะ คุณจะได้เป็นที่หนึ่งในดวงใจที่หนึ่งในหัวใจของใครบางคนหากแม้ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังยังโสดนะคะ จะมีคน action take action เข้ามาจีบเข้ามามอบสิ่งดีๆให้คุณ หรือเขาอาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าคุณแบบว่าเคย match กับเขาแต่ว่าเนิ่นนานเหินห่างแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันเขาจะกลับมาเติมเต็มความสุขให้คุณ เพราะเขารู้ว่าถึงเวลาที่เขาแบบมีทุกสิ่งอย่างแล้วเขาจะมาเติมเต็มให้คุณนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเกิดในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ วันที่เท่าไหร่ก็ได้ให้ชาวธาตุน้ำเต็มเต็มคาราเบลเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งอาอากาศร้อนขอให้ชาวธาตุน้ำได้เจอหนุ่มฮอตป๋าสปอร์ตใจดีเข้ามา support มาเปย์นะคะ เพราะคุณคือ The Empress นะคะ คุณนะคะจะได้เจอคนที่มาหยิบยื่นความชัดเจนสัมพันธไมตรีให้คุณแล้วก็คุณจะได้เป็นที่หนึ่งในหัวใจเขานะคะ หรือหากแม้ว่าคุณยังไม่โฟกัสเรื่องความรักหน้าที่การงานการเงินของคุณหรือการบริหารครอบครัวของคุณ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าผู้คนมองว่าเลอค่ามีคนเอ่อนับหน้าถือตามากมายนะคะ คุณจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณชื่นชอบด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ใบแรกออกมาก็ฟินเลยใช่ไหมคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเอ่อเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเดือนเมษายนของคุณก็คือ Two of Swords สิ่งไหนที่คุณไม่ชอบ สิ่งไหนที่ไม่ดีกับคุณ สิ่งไหนที่มันไม่ถูกใจไม่ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะดีดออกไปจากชีวิตคุณให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้คุณตื่นรู้อยู่ได้ด้วยตัวเองความสุขที่จะเข้ามานะคะ สิ่งที่มันทำให้คุณทุกข์ใจอะไรที่แบบคุณเลือกไม่ได้อะไรที่คุณมองว่าแบบเป็นเรื่อง toxic จะหายไปจากชีวิตคุณหมดเลย คิดดูว่าเมษาร้อนแต่ว่าใจคุณจะร่มเย็นสุขสงบเหมือนแม่น้ำหรือเหมือนสายน้ำเลยนะคะคุณผู้ฟังบุคคลที่แบบว่าอะอาจจะเข้ามาหรือออกไปในชีวิตคุณเนี่ย อาจจะมีเลขสองได้ ใครที่ดีก็คือได้เข้ามา ใครที่ไม่ดีก็คือจะได้ออกไปแน่นอนนะคะ คุณจะไม่รับสิ่งที่มันทุกข์ใจใดๆ คุณจะปล่อยวางแล้วก็ตื่นรู้ที่สำคัญ คุณจะมีความสุขมากๆกับสิ่งที่คุณเลือกทุกสิ่งที่คุณเลือก คุณคิดแล้วพินิจพิเคราะห์แล้วมันคือความสุขนะคะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะโชคดีในวันที่สองหรือว่ามีเลขคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ใบต่อไปนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ไหนจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังของช่องนางฟ้า Random of Love Two of Pentacles เลขสองอีกแล้ว ตัวคุณเองอาจจะเกิดวันที่สอง คนที่มีเลขสองในความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาจีบคุณ take action คุณ คุณนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็คือ คุณจะได้ balance กับชีวิต คุณจะได้เดินทางออกท่องเที่ยวหากแม้ว่าเป็นเรื่องการเงินการงานนะคะ คุณจะมีโชคลาภด้วยสมมุติว่าไม่ได้มาโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือใดๆก็แล้วแต่อาจจะเป็นโชคลาภจากการทำงานหรือว่าโชคลาภโดยเสน่หาจากคนที่เข้ามาชอบมาปลื้มมาปลื้มมาจีบแล้วก็มาชื่นชมคุณนะคะ ความที่คุณเป็น The Empress อะค่ะ เป็นแบบว่าสวยสังหารหล่อสังหารสวยดุสวยดูดซับหล่อดูดซับ คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณหรือว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยนะคะคุณผู้ฟัง ใบต่อไปนะคะ สิ่งดีๆเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟัง เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นนะคะ Judgment ที่สุด ไม่ว่าคุณตัดสินใจทำอะไร นับจากนี้ ไม่ว่าคุณตัดสินใจทำอะไรทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับความคิดของคุณ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะมอบความสุขให้คุณหากแม้ว่าตัวคุณเองนะคะ มองว่านางฟ้าเราไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่ครอง เราโฟกัสเรื่องเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศ เราอยากทำงานใหม่ๆ มี passion ใหม่ๆ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ หากแม้ว่าคุณก้าวแล้วก็เริ่มต้นในสิ่งที่คุณจะทำนะคะ มันจะสำเร็จ คุณจะได้แรงบันดาลใจแรงจูงใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลและพลังบวก Energy ในตัวคุณนะคะ จะดึงให้คุณเอาสิ่งเหล่านั้น ความสามารถเหล่านั้นออกมาทำให้ผู้คนตกตะลึงพรึงเพริดว่าแบบ อุ๊ย จริงๆแล้วคุณเก่งจริงขนาดนี้เลยเหรอ หากแม้ว่าสมมุตินะคะ คุณแบบอยากจะเปิดร้านกาแฟร้านอาหารหรือทำอะไรที่แบบว่าคุณคิดไว้ในแผนนะ อยู่ๆก็จะมีคนที่แบบว่ามาหยิบยื่นข้อเสนอให้ว่าแบบเออให้ยืมเงินหรือว่ามีเงินให้ลงทุนใดๆ คุณก็จะแบบอิ่มใจว่าแบบอุ๊ยอยากทำพอดีเลย แล้วก็ได้ทำใดๆเหล่านั้นเลยนะคะคุณผู้ฟัง ใบต่อไปนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนเมษายนของคุณผู้ฟังคือเรื่องอะไร Five of Cups ให้ระวังเรื่องหนึ่งก็คือคนเก่าในอดีตอาจจะกลับมากวนใจคุณ คนเก่าในอดีตอาจจะกลับมาขอโอกาสคุณ คนเก่าในอดีตอาจจะขอมาแบบว่าหยิบยื่นความสัมพันธ์กับคุณ แต่ด้วยความที่คุณเป็น The Empress อ่ะ คุณชัดเจนเด็ดเดี่ยว แล้วคุณก็ตัดตัดสินใจในในคำตอบของใจคุณเองอยู่แล้วว่าคุณน่ะขอเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆดีกว่า ในใจคุณก็อาจจะแบบว่ายังรักยังห่วงยังแคร์เขาอยู่แต่ว่าความเด็ดเดี่ยวชัดเจนและความที่แบบเป็นแบบอีโก้สูงด้วยของคุณนะคะ คุณเลือกที่จะปล่อยวางและปล่อยเขาไปนะคะ คนตามไพ่บอกก็คือตลอดเดือนเมษายนนะหากแม้ว่าคุณปฏิเสธไปให้รู้ไว้เลยว่าบุคคลเหล่านั้นอกหัก hurt แน่นอนนะคะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าเขาอาจจะ take action ติดต่อกลับมามีเลขห้าด้วยนะคะ อาจจะเป็นวันที่ห้าเมษายน สิบห้าเมษายน หรือยี่สิบห้าเมษายนที่แบบอาจจะมีคนเก่าเข้ากลับมาวนเวียนในชีวิตคุณนะคะ คุณผู้ฟังก็เตรียมคำพูด soft ๆเตรียมคำพูดดีๆให้เขาแบบว่าหายไปอย่างงดงามนะคะ ใบต่อไปนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังของนางฟ้า Eight of Pentacles คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ แต่การเงินอู้ฟู่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ กับการ contact กับคนใดๆก็แล้วแต่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดือนนี้คุณจะบอกว่ามีเรื่องเงินอะไรเข้ามาให้คุณใช้จ่ายสบายๆเบาๆนะคะ แปดเหรียญค่ะ สองเหรียญก็สิบเหรียญแล้วนะคะ คุณผู้ฟัง คุณอาจจะโชคดีเรื่องการเงินวันที่มีเลขแปดแปดเมษา สิบแปดเมษา หรือว่ายี่สิบแปดเมษา หรือว่าบุคคลที่มีเลข เลขแปด สิบแปด หรือยี่สิบแปด จะเข้ามาทำให้คุณอิ่มเอมหัวใจ จะชวนคุณไปเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าให้ข้อคิดแง่คิดดีๆเกี่ยวกับคุณนะคะ คุณผู้ฟัง นางฟ้าตั้งใจทำคลิปนี้ให้คุณผู้ฟังที่เข้ามาฟัง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่นางฟ้าพูดขอให้เกิดขึ้นจริง มีเรื่องดีๆการเงินปังๆเกิดในวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ของคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังนะคะ ใบต่อไปนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Swords เด็กถือดาบ คุณจะได้รู้ว่าแบบมีคนที่เป็นรุ่นน้อง คนรุ่นน้องอาจจะมาขอโอกาสคุณ หรือว่าอาจจะมาขอแบบหยิบยื่นความสัมพันธ์ช่วยเหลือ support คุณ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นเด็กกว่าเขามากๆ และคนคนนี้นะคะจะเข้ามาแบบว่าปกป้องเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ หากแม้ว่าเขามองคุณเป็นนางฟ้า เขาก็อยากมาขอโอกาสแบบว่าขอเป็นองครักษ์พิทักษ์นางฟ้าได้ไหม คุณจะมีแบบว่า ลูกกระจอกอะสมุนน่ะ หรือว่าจะเป็นคนในองค์กรลูกน้องที่แอบปลื้มแอบชื่นชมชื่นชมคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนใจดีแล้วก็มีบริวารมากมาย บุคคลเหล่านั้นจะปกป้องคุณไม่ว่าใครจะว่าคุณนินทาคุณใดๆก็แล้วแต่ไม่ชอบคุณ แต่คนเหล่านี้จะเป็นเด็กถือดาบคอยปกป้องคุณ นี่คือสิ่งดีๆและบุคคลเหล่านี้จะชวนคุณไปเที่ยวเดินทางทำทุกสิ่งอย่าง อาจจะควรชวนคุณไปกินหมูกระทะไปดินเนอร์ใดๆก็แล้วแต่เดือนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาฟังจะมีเด็กรุ่นน้องเข้ามา support เยียวยาหัวใจเต็มอิ่มแบบจุกๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ใบต่อไปนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณตลอดเดือนเมษายนนี้ให้ไพ่บอกทีนะคะ ใบต่อไป Queen of Pentacles จบเลย The Empress กับ Queen of Pentacles Pentacles คุณจะได้มีเงินค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกใจป๋าสปอร์ตใจดีใดๆก็แล้วแต่ แต่ไพ่ออกมาคือคุณจะมีความสุขเรื่องการเงินมาก แล้วก็มีความสุขเรื่องการมีคนดูแล take care เอาใจ คุณผู้ฟังค่ะ หากแม้นว่าคุณผู้ฟังอะตัดสินไม่ได้ว่าแบบว่าจะทำสิ่งไหน ขอให้คุณผู้ฟังตัดสินในการที่แบบว่าดูแลตัวเองสวยขึ้นปังขึ้น แล้วก็เรื่องเงินคุณนะคะ ขอให้แบบว่าใช้จ่ายวางแผนดีๆนะคะ เพราะการเงินเข้ามาตลอดทั้งจากเสน่หา แล้วก็ความเก่งของคุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะ Have a nice day มีความสุขสมหวัง มีเรื่องดีๆตลอดเดือนเมษายนนะคะ